Toyota Avanza สองพันยี่สิบสอง เติมความครบเครื่องกว่าเดิม พร้อมลุย Mitsubishi Xpander ไฮไลท์สำคัญน่าจะอยู่ที่การเปลี่ยนมาใช้แพลตฟอร์มรุ่นใหม่ที่แชร์กันในหมู่รถยนต์หลากหลายรุ่นที่ผลิตในอาเซียน โดยจะมาพร้อมแพลตฟอร์มสำหรับพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้า ที่ส่งผลดีเรื่องการประหยัดน้ำมัน ดีกว่ารุ่นเดิมที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง เครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาน่าจะยังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ที่น่าจะได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะที่เหนือชั้นขึ้น โดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งคันนี้ แม้จะไม่จี๊ดจ๊าดแต่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ความปลอดภัยถือเป็นหัวใจของการพัฒนารถในปัจจุบัน มีข่าวว่า Toyota ก็พร้อมที่จะใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยเข้าไปในรถอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก ลูก พร้อมด้วยระบบเตือนการชนและช่วยเบรกด้านหน้ารถ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้เหนือชั้นกว่าคู่แข่ง นอกจากนี้การที่รถคันนี้นั้นแชร์การพัฒนาร่วมกับรถยนต์บางรุ่นในมาเลเซีย ทำให้คาดการณ์ว่าจะได้รับอุปกรณ์บางชิ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน หรือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร ซึ่งน่าจะมาในรุ่นท็อปเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดของ Toyota Avanza คือหนึ่งในสินค้าที่ค่ายยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นมุ่งเป้าที่จะคว้าตำแหน่งผู้นำตลาดกลับมาเป็นคู่แข่งให้ได้อีกครั้ง โดยคาดการณ์ว่ารถคันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในตลาดอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดสำหรับกลุ่มรถมินิ เอ็ม พี วี คาดการณ์กันว่าขุมพลังขับเคลื่อนจะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิม สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่เพิ่มกำลังจาก หนึ่งร้อยสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรแน่นอน แทนที่เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีการขับขี่ที่นุ่มนวลกว่าเดิม สำหรับคู่แข่งเองก็เริ่มขยับตัวแล้วเช่นกัน เช่น Honda บี อาร์ วี กำลังจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่พัฒนาจาก Honda เอ็น เซเว่น เอ็กซ์ Concept ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียเพื่อเข้าสู้ศึกมินิ เอ็ม พี วี ที่ปล่อยให้ Mitsubishi Xpander และ Suzuki Ertiga แข่งกันมายาวนาน Xpander นั้นเพิ่งเปิดตัวเวอร์ชั่นตกแต่งอุปกรณ์พิเศษไปในตลาดอินโดนีเซีย ขณะที่ Ertiga ที่ทำตลาดมาอย่างเงียบๆ ก็ไม่น่าจะอยู่เฉยได้เมื่อคู่แข่งมาประชิดขนาดนี้ ทำให้คาดการณ์ว่าตลาดมินิ เอ็ม พี วี ในอาเซียนจะแข่งกันสนุกแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ